สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษ 100 ปีโบสถ์ตรังอีกครั้งหนึ่งครับ หลายเหตุการณ์จากหลายๆบุคคลสำคัญ หลายๆพระคุณของพระเจ้าที่ทรงสำแดงให้กับคริสตจักรของเรา ยิ่งได้ชมเราก็ยิ่งชื่นชมในพระคุณและพระสิริของพระเจ้า ตลอดจนฤทธิเดชและพระคุณซ้อนพระคุณของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับรายการพิเศษในเช้าวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับ2บุคคลสำคัญที่จะมาหนุนน้ำใจเรา และถึงแม้ว่าในปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้พบเห็นท่านทั้งสองคนบ่อยนัก เนื่องจากว่าแขกคนพิเศษหนึ่งท่าน ท่านอายุมากแล้ว และอีกหนึ่งท่าน ท่านได้ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ในวันนี้ บุคคลพิเศษทั้งสองท่านนี้จะมีโอกาสมาหนุนน้ำใจและแบ่งปันให้กับเราฟัง ถึงจุดเริ่มต้นของความเชื่อ ความศรัทธาในพระเจ้า ตลอดจนบทบาทหน้าที่ที่มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าในพันธกิจของพระองค์ ขอให้เรามีโอกาสต้อนรับสองบุคคลสำคัญสำหรับเช้าวันนี้ คุณวิรัช จันทรดึก และครูโสภาเยื้อนแย้มครับ
มาเรียนที่โรงเรียนอนุกูลต้องเข้าห้องประชุมทุก อาทิตย์ละครั้ง
ในวัยเด็กครูได้เรียนในโรงเรียนอนุกูลสตรี แต่เนื่องจากมีบ้านอยู่อำเภอห้วยยอด ดังนั้นชั้นประถมปีที่1ถึงประถมปีที่3จึงต้องเป็นนักเรียนประจำ ทุกวันพุธ คุณครูจะนำพวกเราที่เป็นนักเรียนประจำซึ่งมีประมาณเกือบ20คน ไปร่วมนมัสการและอธิษฐานที่โบสถ์ พวกเราจะต้องยืนขึ้นทีละคน ท่องข้อพระคัมภีร์ที่เตรียมมา1ข้อ
เราก็มันไปเรียนระวีแล้วอ่านพระคัมภีร์ มีนักเทศน์ ที่มาจากที่อื่นก็พยายามไป ก็เราไม่มีเครื่องดนตรี ดีๆ แล้วก็เพลงก็ร้องกัน อาจจะไม่ถูกต้องนัก ก็หลังจาก เรียนระวีเสร็จแล้วออกจากโบสถ์ใหญ่ เราก็มานั่งร่วมกันกินข้าวอะไรเงี้ย
ถึงแม้ว่าวันอาทิตย์เราไม่ได้ไปโบสถ์ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ผู้ปกครองจะมารับกลับบ้าน แต่ทางโรงเรียนอนุกูลได้จัดเวลา ให้นักเรียนทุกชั้น เข้านมัสการพระเจ้าในเวลาเช้า เพื่อจะฟังพระคำของพระเจ้า อธิษฐาน และร้องเพลงนมัสการพระเจ้า ดังนั้นนักเรียนทุกคน มีโอกาสที่จะรู้เรื่องราวของพระเจ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งตัวครูด้วย จนกระทั่งอายุ 14 ปี ทางคริสตจักรตรังซึ่งมีศาสนาจารย์สุขพงษ์น้อยเป็นศิษยาภิบาล ได้เชิญดร.จอห์นทรง นักเทศระดับโลก มาเทศนาและประกาศ มีคนหายโรค และต้อนรับพระเยซูคริสต์มากมาย รวมทั้งนักเรียนอนุกูล หลายคนก็ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ ครูก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในคราวนั้น เมื่อจบชั้นมัธยมปีที่ 6 ครูก็ได้ไปเรียนต่อ จบแล้วก็กลับมาเป็นครูในโรงเรียนของพระเจ้า ทั้งอนุกูลสตรี ยุวราชวิทยา และตรังคริสเตียนศึกษา ทางคริสตจักรได้ให้โอกาสครูรับใช้พระเจ้า โดยให้เป็นครูระวี งานระวีวารศึกษาของคริสตจักรตรังน่าประทับใจมาก เพราะมีการสอนอย่างเป็นระบบ มีหลักสูตรและบทเรียนที่น่าสนใจมาก เป็นการวางรากฐานชีวิตของนักเรียนระวีด้วยพระคำของพระเจ้า
คุณแม่ก็เป็นฝ่ายผู้หญิงก็เป็นมัคคนายก ประชุมเกี่ยวกับเรื่องของโบสถ์ต่างๆ จัดงานอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับโบสถ์
และช่วงสุดท้ายของบทสัมภาษณ์ของบันทึกที่ 9 100 ปีโบสถ์ตรังที่มาฝากพวกเราในเช้าวันนี้ ผมอยากจะให้พวกเราทุกคนเก็บเกี่ยว2อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ ภาพของความประทับใจในเหตุการณ์จากประสบการณ์ของบุคคลสำคัญทั้งสองคน คุณวิรัช จันทรดึก และครูโสภาเยื้อนแย้ม และอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้เราเก็บเกี่ยวก็คือคำหนุนน้ำใจคำกำชับ และคำอวยพรที่ท่านทั้งสองตั้งใจกลั่นกรองมาฝากพวกเราทุกๆคน และพบกันใหม่สำหรับรายการพิเศษ 100 ปีโบสถ์ตรังในครั้งต่อไปสำหรับสัปดาห์นี้ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ
ดร.จอห์นทรง ครับ มาประกาศที่ตั้ง เราไปร่วมทุกคืน ท่านก็ วางมือถ้าใครที่ไม่รู้สึกไม่สบายตรงไหนรักษาให้ ก็ขอบคุณพระเจ้า ที่เราพี่น้อง ไปมาอยู่ร่วมกันแล้วก็พวกลูกก็ อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็ได้ไปโบสถ์กันครับขอบคุณพระเจ้า ที่เขาไม่ทิ้งโบสถ์ก็ดีใจที่โบสถ์เรา ทุกมาร่วมมือกัน ก็ ไม่แตกความสามัคคี และไม่คิดจะแยกโบสถ์ออกไป ร่วมกันเป็นปึกแผ่นอยู่ตลอดเวลา
ความประทับใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ คณะนักร้องของคริสตจักรตรัง คุณหมอไพบูลย์และอาจารย์สุธารัตน์จิตแจ้ง ได้ทุ่มเท เวลาทั้งกำลังกายและกำลังใจ ในการคัดเลือกและฝึกซ้อมล่วงหน้านับเป็นเดือนเดือน ก่อนคริสต์มาส ดังนั้นพอถึงเทศกาลคริสต์มาส เราจะได้ยินเสียงเพลงประสานเสียงที่ไพเราะมากจากทั้งในคริสตจักร และบ้านของสมาชิก ตลอดจนบ้านข้าราชการผู้ใหญ่ในจังหวัด ทุกคนต่างมีสันติสุข และมีความชื่นชมยินดีเมื่อได้ยินเสียงเพลงประสานเสียงของคริสตจักร
ครับอยากให้เด็กๆทุกคน อย่าลืมโบสถ์ นะโบสถ์เป็นที่สำคัญเป็นที่ชุมนุม และเป็นที่ที่ให้ขอให้เกิดความเชื่อมากยิ่งขึ้น ก็อยากให้ทุกคน หันหน้าเข้ามาร่วมมือกันใครที่ ไม่ถูกกันที่มีเรื่องขัดอกขัดใจก็ขอให้ เลิกลากันไว้ แล้วก็ หันหน้ามาขอโทษจับมือกันแล้วก็ทำงาน ในโบสถ์ต่อไป
ขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงโปรดประทานคณะ มิชชันนารี ให้มาประกาศข่าวประเสริฐเรื่องความรอดผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แก่ชาวไทย และชาวตรัง ขอบพระคุณพระเจ้าที่คริสตจักรตรัง เป็นพร แก่ชาวตรังและเพื่อนบ้านใกล้เคียงมาเป็นเวลายาวนานร่วม100 ปี ขอพระเจ้าทรงโปรด ประทานพระพรให้คริสตจักรตรัง เป็นพรสำหรับชาวตรังและชาวไทย ขอให้มีความเชื่อที่มั่นคง กระตือรือร้นในการประกาศพระกิตติคุณ มีความรักสามัคคีกัน มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จนกระทั่งถึงวันที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมานะคะ
ขอพระเจ้าอวยพร ให้แก่ผู้รับใช้ ที่รับใช้ ในโบสถ์ เพิ่มกำลังให้ท่านถ้าท่านรู้สึกเหนื่อย หรือ มีความยากลำบากหรือมีอุปสรรคต่างๆขอแก้ปัญหาให้ท่านผ่านพ้น สิ่งเหล่านั้นไป โดยปลอดภัย